เสี่ยตินขึ้นไปลองแล้วครับ เอาครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ คลิปนี้ก็มาดูเจ้าหัวลาก เอส เจ็ดร้อย ครับ นี่ อู้เสี่ยตินจะลองแล้วครับ เสี่ยตินบอกว่าตามหาเจ้า เอส เจ็ดร้อย หน่อยดิ โอ้
ร้านไม่
ภายใน
ต้องมีอะไรหรือเปล่า
เราอยู่ พอขึ้นหน่อยนะครับ
อ๋อ
บื้อ
ครับ อู้ ต้องให้อยู่เกียร์ว่าง
อ๋อ
ถ้ามานี่มันจะเป็นเกียร์ดีแล้ว
ถ้าดีดไปเนี่ย
เป็น
ใช่ เกียร์ดี
เป็นเกียร์ออโต้เหรอครับ
ใช่
อืม
นี่ไม่มีคาเลยเนาะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
สิบหก speed ใน S-Tronic
อ๋อ
สิบหก speed
มันแรงไหม
แรงเนี่ย
บ่
ใส่ของ
เล่นเล่นชิปได้ป่ะ
ได้
อ๋อ
โอ้ใหญ่มากเลยสวยมากเลยครับภายใน
โอ้ระบบแอร์อะไรเย็นหมดเลยเนาะ
เย็น
ถือว่า
รถรุ่นนี้มาเมืองไทยปีหนึ่งไม่เกินยี่สิบคัน
โอ
พอมัน้น้อยมาก ไม่น่าจะเกินยี่สิบคัน
นี่นะ โอ้
สวยมาก
แต่ปีที่ผ่านมา ผมกับพี่โจมาเกือบสิบคันนะครับเจ็ดแปดคันนะ
ผู้แอร์เย็นมากเลย เย็นเจี๊ยบเลย
นี่แบบยังไง
เรียบร้อย
โอ้
อู้หัวโยกเลยไหม
โอ้ อ่า
ต้องจัดแล้วพี่
นี่ จัดไปเลยครับ
ไอ้มันคืออะไรตัวล็อกลูกเหรอพี่
ฮะ
นี่
นี่นะ
ใช่
น่าจะใช่มั้ง ดูล็อกลูก
ผู้เกียวโต้สบายนะพี่เนาะ
บายแล้ว ภายในดำครับตัวนี้ปีใหม่แล้ว
ราคาเท่าไหร่พี่คันเนี้ย
ล้านสี่แสน
ป๋อ ล้านสี่แสน
ถือว่า คุ้มอ่ะ
มีที่
มาก
มีที่เสียบแบตตรงนี้ด้วย
สวย
โอ้มีตัว
นี่
เสียบนี้ได้ไหม
โอ้
โอ้แอร์เย็นอยู่นะ
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย เอส เจ็ดร้อย ครับ โอ้เบิ้ลแต่ทีหัวโยกเลยอะ
เบิ้ลขึ้นดีมากเลย อู้ขึ้นเร็วมากเลยรอบอ่ะ หัวโยกเลยอ่ะ
หัวโยกเลยอ่ะ ดูอ่ะ กี่แรงม้านะพี่
อือ สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อลังการเลย สี่ร้อยห้าสิบแรงม้าอื้อ อืม
ลมยังไม่เต็มมั้งเนี่ย นี่เบรกมือนี่เบรกล็อกล็อก ทำไมมันดังเนี่ย รอลมหรือเปล่า อ๋อน่าจะรอลมครับลมยังไม่เต็ม
แต่ดีหน่อยเป็นอีเกียออโต้
จัดครับ ต้องมีไว้สักคันได้แบบเนี้ย
ใช่ไหมใช่เอาไว้ลากไปแบบเนี้ย
เออเองเองทำใบขี่ไปเลย บอสาม
บอสาม
อืม
ผมถามพี่ต้อมเมื่อวานยังได้แปดพัน
เนี่ย บอสาม
สุดจัดเสี่ยตินบอกว่าต้องจัดแล้วครับจัดไว้สักคัน
แต่ไม่ต้องจัดขนาดนี้หรอก ก็ซื้ออันนี้มาแล้วก็ซื้อชุด หัว หัวกับเครื่องมา
อืม
เอเย็นมากเลยครับ
เย็นนะ
เอ เล็กพัดลม โอ้ นี่ตั้งอุณหภูมิครับ สิบสององศา ปิด
ปิด อลังการมากใหญ่มากอือ อือ
จัดเลย
มาแล้วครับ สามบันไดครับ มาจากนอกเลยนะครับนี่ของนอกมาจากติดตัวมาจากนอกเลยครับ สุดจัดเลยคันนี้เสี่ยตินบอกต้องจัดไว้สักคันครับ <coughs> อันนี้อะไรที่ยกหัว อืมอลังการ หล่อมากครับกระทะมีเนียมด้วยมาทั้งสุดเลยนะ ถังมีเนียมด้วย เอ่อน่าจะเป็นสามร้อยสามสิบลิตร อู้ถังใหญ่อยู่เด้ นี่ครับดูเครื่องครับสี่ร้อยห้าสิบแรงม้าครับดู เครื่องใหญ่อลังการมาก ดูขนาดฝาฝา
โอ้ถังลมเนี่ยเบลอเลย
ฝาครอบเบลอเลยอะ
ฮะ
ดูอะ
เท่ากับ อี สิบสาม ซี แหละ
ใช่ไหม
ใช่ เท่ากับรถพี่แหละ
เท่ากับซูเปอร์เกรดนะ
ไม่เท่ากับ ปีใหม่อ่ะ
อ๋อน้องปีใหม่
นี่มีเนียม
หัวลากครับ
รับระบบอะไรต่ออะไรหรอเนี่ย เข้าเลย
แต่ยังวิ่งไม่ได้ครับเขาถอดบังโคลนออก งั้นก็ได้ลองนะถ้าเขาไม่ได้ถอดบังโคลนออกได้ลองแน่นอนครับ
พ่อไอเสียออกตรงไหนฮะ ไม่บอกนะออกตรงนี้
นั่นแหละ ดูข้างล่างครับ ท่อเสีย
บอกเลยว่าสดมากเลย หายากหายากแบบนี้สภาพแบบนี้ มีไหมไหมนี่ มีไหมไหม มีไหม มีไหมไหม
มีที่บ้านคันนึงด้วย
เอาแล้วเห็นไอ้ฟูสู้นั่นแหละได้มาไหมแพงหมด เท่าไหร่
โอ้มัน ล้านกว่าเยอะมาจากบุรีรัมย์
เนี่ยตัวใหม่อ่ะ
เออแต่มันเอามาขายยาดิ
อ๋อ
อยู่กันตั้งแต่
อยู่ฟัง
ถ้าสภาพเก่าๆกว่านี้เท่าไหร่
นี่แหละที่บ้าน
นะ
เนี่ยคันนี้คันนี้
เท่าไหร่
อันนี้นะล้านสอง
ฮะ
ล้านสอง
นี่นะ โอ้ไอ้ที่คันชนนั่นนะ
แต่แต่ ไม่ใช่แต่เป็นอยู่นี่
สภาพนี่ล้านสอง
ก็ทำเสร็จทำเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนมือเป็น
กว่าจะเป็นคุ้มกว่านะ
คันนี้คันนี้
ฮะ
ไปดูหัวลากครับ
นี่ก็มาทั้งฝุ่นนี่เหรอ มาเป็นอย่างนี้กันใช่ไหม โอ้อันนี้ก็กึ่งเหมือนกันเนี่ย นี่ก็กึ่งเหมือนกันเนาะ คันนี้ขายเท่าไหร่
ขายขายแล้ว
ขายแล้วบ่ ขายแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูคันหนึ่งที่บ้านสวยอยู่
ที่บ้านไหน
เดี๋ยวให้เขามาทำสายไฟให้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปดูคันที่บ้านอีกคันหนึ่ง
โอ้ถุงลม
คันคันใหญ่สวยเหมือนกัน
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ไป
สวัสดีครับ
เอ๊ะขับรถกระบะไปด้วย